ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ ก็มีม็อดมานำเสนออีกแล้วนะครับ ชื่อว่า ม็อด Harlots เวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณไอติมปังปังตังมาด้วยนะครับ ที่ส่งม็อดนี้มาให้ผมได้ลองนะครับ ก็เป็นม็อดเซ็กนั่นเองนะครับ <laughs> อีกแล้วแล้วเนี่ย ม็อดมีอะไรกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งม็อดนี้ก็จะดีตรงที่ไม่ว่าเราจะเป็นจอห์นหรือเป็นอาเธอร์ก็สามารถมีอะไรกับ เอ็น พี ซี ผู้หญิงได้นะครับ ก็จะมีอยู่หลายเมืองนะครับ ที่เมือง Strawberry Valentine Road เซนเดนิส แล้วก็ Blackwater นั่นเองนะครับ Blackwater นี่ก็อยู่ใกล้จอห์น จอห์นก็มาที่นี่ได้นะครับ <laughs> ก็มีหลายเวอร์ชันนะครับ ผมก็โหลดเวอร์ชัน หนึ่งขีดสาม ไปก็แล้วกันนะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็ไปดูวิธีการลงเลยนะครับ เมื่อเราโหลดมาแล้วก็จะเป็นชื่อแบบนี้นะครับ Harlots หนึ่งขีดสาม กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปอีกนะครับ ให้เรา Copy สองไฟล์นี้นะครับ กด Copy จากนั้นไปที่ Red Dead Redemption มาที่หน้านี้แล้วก็กดวางที่ว่างได้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็กด paste นะครับ มันก็จะมาวาง มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้นั่นเองนะครับ ก็ลงประมาณนี้ง่ายๆครับ ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับว่าม็อดจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมของเราแล้วนะครับ ผม ผมก็เป็นจอห์นมาสันนะครับ ก็เลือกที่จะมา Blackwater นะครับ ใกล้ที่สุดนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในร้านเรานะครับ ที่ที่เราต้องไปนะครับ นี่อยู่ในนี้ ก็อยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าพลังของผมลดเนี่ย ผมก็ไปเกลียนคนมานะครับ แล้วก็โดนยิงตาย <laughs> นี่คือร้านเหล้าที่เราต้องมานะครับ มันจะมีจุดขาวๆในแมปนะครับ จุดขาวๆก็คือจุดที่เราต้องไปนะครับ ชื่อว่าแฮร์ลอตนะครับ มีทักทายเราด้วย กลับมาแล้วเหรอ ดีใจที่ได้เจอคุณนะครับ แล้วก็จะมาหาผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ มันนี้ก็จะสุ่มผู้หญิงนะครับ
Morning, sunshine.
สุ่มแบบ เอ็น พี ซี แต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ลองนะครับ กด R เพื่อเสีย หก ดอลลาร์ เพื่อที่จะใช้บริการเธอนะครับ
Need to waste my time.
โอเค กดแล้วเรียบร้อย ก็ให้เราตามเธอไปที่ห้องของเธอนะครับ จากนั้นก็จะดื้อดื้มกันนะครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับม็อดเดิมที่ผมเคยลงนะครับ อืม เบอร์เริ่มเฉียวนะเนี่ย ก็กด F เพื่อเปลี่ยน position นะครับ เราก็จะเป็นฝ่ายลุกแทนนะครับ ว้าว กด F เปลี่ยน ท่าท่าเดิมครับมีสามท่า กด R เพื่อฮัมฮัมก็เหมือนจะทำให้มันสามารถกดเสร็จได้นะครับ กด R รัวๆก็จะกด finish ได้นั่นเองนะครับ บอกว่าท่านี้สมจริงสุดแล้วนะครับ <laughs> ท่านี้ก็พอได้อยู่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก็ เสร็จกิจกันได้เลย เออแตกนะครับ <laughs> ไม่รู้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงก็แก๊กอะไรไหมครับ ก็เป็นเสียงจากด้านบนนะครับ ก็ไม่เป็นไร อาจจะไม่เข้าไมค์ก็ได้นะครับ
Have a good one.
เมื่อเราเสร็จแล้วก็จะเห็นเธอนอนอยู่ตรงที่นอนของเธอนะครับสูบบุหรี่ เธอก็จะแก้ผ้านั่นเองนะครับ เราก็สามารถมาดูเรือนร่างของเธอได้นะครับ เรือนร่างสวยงามเราไม่สามารถยิงเธอได้นะครับ ผมลองแล้วนะครับ ลองเอาปืนเล็ง เนี่ยมันจะเป็นเป้าสีเทานะครับ ยิงไม่ได้ เจ้าของมอดเขาก็กลัวเราทำไงเขาก็เลยดักไว้นะครับสวัสดีครับ ผมเคยเล่นไพ่นะครับแม่งการพนันแม่งไม่ใช่เรื่องดีเลยมีแต่เสียกับเสียนะครับ ผมเล่นเป็นอยู่นะ แค่ไพ่มันออกออกมาไม่ดีนะครับ เล่นไพ่ก็คืออยู่ที่ดวงไพ่ด้วยนะครับ ช่างแม่งการพนัน ยังไงมันก็ไม่ดีนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับม็อด Harlots หนึ่งขีดสาม นะครับ หรือ Harlots เวอร์ชันหนึ่งจุดสาม นั่นเองนะครับ
Grief around here.
ผมพูดถึงใครวะ นินทากูเหรอไอ้สัตว์ นินทากูก็เตรียมตัวตายได้ <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบายหนีตำรวจละ <laughs>